ธรรมชาติไทยอัศจรรย์รังสรรค์สืบสานเพื่อทุกดวงใจ บนพื้นแผ่นดินไทย ในพื้นแผ่นดินทอง
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
ผมเข้ม เข้มทุกเช้า นี่ก็เข้ม เข้มกลมกล่อม เข้มทุกวันกับเบอร์ดี้3 in 1โรบัสต้าเบอร์ดี้30 ปี เข้มเคียงข้างคุณ
味の素。
พ่อหนูปวดสุขภาพหนูจะเล่นระบายสี
การสูบบุหรี่ในบ้านมันอันตราย ซึ่งคุณรู้ดีอยู่แล้ว และคุณก็พยายามแล้วที่จะไม่ทำร้ายใคร แต่พิษของบุหรี่ไปได้ไกลกว่าที่เราคิด ดีที่สุดคือหยุดสูบ
ถ่ายให้หน่อยฮะแม่
ไมโลก่อนลุยนะลูก
ประโยชน์จากไมโล มีมอลต์สกัดจากข้าวบาเล่ธรรมชาติ และกำลังใจจากแม่ ให้ลูกได้ลอง ได้ลุย ได้รู้ เติมไมโลแล้วลุยต่อ
Carrier X Inverter Plus เนรมิตความสุขเหนือจินตนาการ ความสุขที่ได้ save ค่าไฟ 6,000 บาทต่อปีท้าพิสูจน์เช็คค่าไฟผ่านมือถือ save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
Carrier.
กลิ่นอับเวลาตากผ้าข้ามคืนเหรอ ชมไม่กลัว ใช้ดาวนี่ ด้วย Night Perfume Pearl ช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามคืน หอมประทับใจติดทนนาน ดาวนี่
เจอกันดีทรงใหม่ สวมง่าย กระชับขึ้นด้วย 3D Protection ซึมเร็วขึ้น 2.5 เท่า ทรงใหม่คลายกังวล เรื่องสวมยากไม่กระชับ ใส่ความสุขทุกวัน
เจอกันดี
กลับมาอีกครั้งสเวนเซ่นไอศครีมเนื้อทุเรียนหมอนทองแท้ๆ พร้อมข้าวเหนียวอัญชันที่เยอะที่สุด อร่อยทุกคำ กับสวรรค์ของคนรักไอศครีมทุเรียนหมอนทอง ที่สเวนเซ่นทุกสาขา
แดดมลภาวะแรงทำผิวคล้ำเสีย ต้องสู้กลับด้วย Nivea Extra Bright สูตรใหม่ มี 8 อาหารผิวให้วิตามินซี 40 เท่า ซึมลึกช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส ซึมไวไม่เหนียว ได้เวลาผิวสู้ boost ผิวดูออร่าพร้อมสู้กลับ ใหม่จากนีเวีย